เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกถล่มไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด วันที่ 26 เมษายน 67 เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันยังไม่สามารถตัดลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ได้แม้ล่าสุดเรือใบสีฟ้าจะบุกไปถล่มไบรตัน 4-0 แซงหงส์แดงขึ้นมาอยู่อันดับ 2 เป๊ปกล่าวว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับเราดีมากดีมากเลยล่ะ เราทำได้ 4 ประตูนั่นคือสิ่งสำคัญเราพูดกันในทีมว่าหากไม่สามารถครองบอลได้ ก็คงต้องเจอความยากลำบาก ซึ่งนักเตะทำได้ดีมากดีมาก เมื่อถูกถามว่าการลุ้นแชมป์ตอนนี้เหลือแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลใช่ไหม เป๊ปตอบว่า ไม่ใช่เลยการพ่ายแพ้ 2 นัดติดต่อกัน มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลได้ และมันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้เช่นกันสิ่งสำคัญ คือเรายังมีลุ้นและมีเกมอีกหลายนัดให้เล่น ผมเคยพูดไปว่าสิ่งที่พวกเราทำสำเร็จในอดีต มันไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะทำได้อีกครั้งในอนาคตเหลืออีก 5 นัด เรารู้ดีว่ามันสูสีมากๆ พวกเราต้องชนะทุกๆเกมการลงเล่นแต่ละนัดทำให้พวกเราเข้าใกล้มากกว่าเดิม ทั้งนี้จากชัยชนะดังกล่าวทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บเพิ่มเป็น 76 คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ของตาราง ตามหลังอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวแถมแข่งน้อยกว่า 1 นัด